อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีรถลูกค้านะครับ อ่านี่นะครับ จะเอามาเช็คปั๊มหัวฉีดนะครับ อ่า เห็นแกบอกว่ามัน มันเวลาเร่งไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ผ่อนเองนะครับ เครื่องนะครับ อ่า แล้วก็ ควันเยอะนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นี่เคยมาทำทีนึงแล้วนะครับ รุ่นนั้นแกมาใส่เอ่อ ชุดไล่ข้างนะครับ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยอาการอย่างเงี้ยมันมีมันมันมันเป็นอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องควันเยอะนะครับ แกก็ลองมาใส่ชุดไล่ข้างดูเผื่อมันจะดีกว่าเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะให้เช็คปั๊มหัวฉีดนะครับ ถ้าว่าไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็ ของแท้นะครับ แท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมก็เลยยุแกบอกว่า ไหนๆก็ย่ำนารถรับจ้างนะครับ ก็ใส่แคมไม่หลบวาล์วสักเส้นหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งดีกว่าเดิมนะครับรถนะครับ ก็แกก็เอาตกลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อนะครับ ช่างต๋องใส่แคมไม่หลบวาล์วเด้อฝาสูบอะไรไม่ต้องรื้อ อ่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ กำลังจะเจียนะครับ แคมไม่หลบวาล์วนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับแคมไม่หลบวาล์วก็ดีกว่าแคมเดิมแน่นอนนะครับ สำหรับแคมไม่หลบวาล์วนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเจียแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะไหนลูกปั๊มมาดูดิ เอาแกนหนึ่งเดียว โอ้โหลาย จบเลยนะครับ เห็นดูสภาพนะครับ ลายแบบเป็นร่องๆเลยนะครับนี่ อ่ะเปลี่ยน อ่าเอาเอาเอามาดูนี่แท้จริงป่ะ แกะยังเนี่ย
ยังยัง
มึงจัดใส่เขาปะเนี่ย ลูกปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ อาร์ ที ร้อยถึงร้อยสี่สิบ ดี ไอ นะครับ มันใช้ถึงร้อยห้านะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หัวฉีด อ่ะหัวฉีดแท้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ลองหัวฉีดด้วยดิ ดีไหม เดี๋ยวดูซิว่านะครับหัวฉีดว่าเวลา รอบต่ำๆนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ หัวฉีดที่ว่าใช้ในระยะนานๆขนาดนี้นะครับ อ่ะโอเค ลองดูดิน้อง เนี่ย ออกกี่รูน่ะ โอ้ แล้วมันจะไม่ควันยังไงแล้ว ระดับเนี้ย ต้องหลังแรงนี่ โน่อ่ะหัดไป ปลายมันแตกด้วยเนี่ยวิจีแต่มันแตกปลายเลยนะ น่ะเห็นไหม เอาโอเค อย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับ ยังไงก็วิ่งไม่ดี รับประกันได้เลยครับ แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวของแท้ใส่ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ อ่านะครับ ก็ตอนนี้แคมนะครับ เป็นแคมไม่หลบวาล์วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้สเต็ป อ่า ย่ำนา มีกำลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะ ใส่เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ลองติดดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ อ่าแคมนะครับ อ่าเช็คทีหนึ่ง mark นะครับ หนึ่งตรงหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคตัวนี้ไม่ได้ถอด ก็เดี๋ยวเหลือใส่วาล์วเอ้ใส่กระเดื่องวาล์วนะครับแล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ อันนี้วาล์วก็ตั้งปกตินะครับแคมเบอร์นี้นะครับไม่ต้องแบบว่าไป ห่างมากถี่มากอะไรประมาณอย่างนี้นะครับคือใส่ได้เลย ตั้งวาล์วเราปกติเหมือนแคมเดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่าต้องอาศัยซับแผ่นชิมเพิ่มหน่อยนึงนะครับที่ปั๊มนะครับเพราะว่า อ่าเบี้ยวไฟมันแก่นะครับ อ่าเราก็ไปไล่เอานะครับก็ฟังดูว่าไม่ให้มันเขกเกินไปนะครับเครื่องนะครับเขกมากเกินก็ไม่ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระเดื่องวาล์วอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมตั้งวาล์วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอ่ามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะนะครับอ่าตอนนี้ก็ตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับระยะนะครับ ก็คอนนิดๆประมาณนี้นะครับที่ผมตั้งอยู่นะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับ อ่าแคมไม่หลบวาล์วนะครับ overlap มันจะเยอะกว่าอ่าแคม แคมเดิม อ่าดูนะครับ ดูระยะ เนี่ยนะครับคือจังหวะ overlap นะครับวาล์วจะเปิดพร้อมกันนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาข้างปิดฝาครอบวาล์วเลยนะครับเดี๋ยวก็จะปิดฝาข้างเลยนะครับจะได้ลองติดฟังเสียงดูนะครับผม อ่ะนะครับก็อันนี้จะเป็นไส้กรองนะครับไส้กรอง แซด ที ดูมันเป็นลูกขนอะไรนะครับนี่ ก็ สาเหตุนะครับบางทีที่ว่า ลูกปั๊มเสียง่ายดูนะครับนี่ฝาหลุดไปแล้วนะครับแต่ฝาไอ้เหล็กไส้กรองหลุดแบบนี้นะครับ มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับมันก็เหมือนไม่มีไส้กรองนะครับ ก็วิธีการออกก็งัดเลยนะครับเนี่ยงัดออกมาเลยนะครับมันมีขายนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมาเดี๋ยวดูที่ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ภายใน ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ ไอ้เนี่ยฝาเหล็กตัวนี้มันหลุดนะครับของมันเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับลองนี่แคมไม่หลบหวาว่าน ทำไรเอ้า
เดี๋ยวมึงว่าเลย
กระดึงเนี่ยมือกระดึงเอาดิเออ
เออจะล่วงไหมน่ะตุ๊กติ๊กนั่นน่ะ
เดี๋ยวครีมล็อกมาอีกตัว
ไม่ต้องกดชิมแล้วก็ตัว
เนี่ยเนี่ยหนีบนี่เนี่ย แผ่นมันงงเงงหน่อย นะครับก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ ว่าปั๊มเปิมอะไรมันโอเคไหมนะครับเพราะว่าปั๊มใหม่หัวฉีดใหม่นะครับฟังเสียงดูนะครับ ไอออสก่อน
อ่ะ
นี่ มามันเครื่องกันยัง
ยังยัง
อ่ะติดเลย
อ่ะขึ้นแล้ว
โอ้ เอาผ้าดับไปเลยยัง โอ้ อ่ะทำไม ควันเยอะไหม ลองลองดูควันได้จะได้เซฟควันหน่อยเอา อ่ะแล้วไป เอา อ่ะพอ วันนี้เจ็ดจูนไหน อ่าเดี๋ยวจูนควันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมจูนควันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็ เอาประมาณนี้พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อ่าถ้ามันบางเกินไปนี่มันจะไม่มีกำลังนะครับรถนะครับ เอา ก็โอเคนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับมองโดยรวมๆนะครับ ก็ควันพอได้นะครับก็ไม่ไม่ไม่ต้องจูนออกมากนะครับเพราะว่า ทีแรกนะครับของเขาเนี่ยจูนออกเยอะนะครับเพราะว่าปั๊มมันไม่ดีมันติดยากนะครับ อ่าคราวนี้ควันจะเยอะนะครับ ก็ นุช
ต่อให้เครื่องครัวเลยแล้วประเก็นขวาไปหน่อย
อ่านะครับ ก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ